เฮ้ย ตามเขาไปยังนั่น เลิศ ตามเขาไปยังเว้ย ไปแล้วเด้อพี่เสือเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว
ไป
ตาหายแล้ว
ไป ผมไปด้วย ไหนๆ ผมไปด้วย ไป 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 เฮ้ย เอ้ย เอ้า ไป เอ๊ะ เอ๊ะ เบิ่งนะ เบิ่งนะ เอ๊ะ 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 ไป ไป โอ้ นั่น ไป ตามเขาไปไส ไปพุ้น ถอย ถอยมา ไปพุ้น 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 โอ้ย ตามเขาไปป่าเสย สิตามเขาไปป่าเสย แผลเจ้าของบ่ทันหายเลย เออ เออ พู้น เครียดอีก เครียดอีก อยากไปป่าแล้วเด้นี่ ไป จะไปไหน ไปไม่ได้ลูก ให้แผลหนูหายก่อน เห็นไหมเนี่ย มันยังมีแผลอยู่เลย ให้แผลหายก่อนครับ ค่อยไปเนาะ เนาะลูกเนาะ เนาะ เนาะ เดี๋ยวเข้าไปเนาะ เนาะ ไม่โกรธหรอกเนาะ เนาะ ได้ยินไหม หืม เออ นั่นแหละ แผลหนูยังไม่หายเลย เลยรอแผลหายก่อน เดี๋ยวพลพาไปเล่นป่า นะลูกเนาะ ไป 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 เออ เออ มา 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 น้อยใจอะไร โกรธ โกรธเหรอ โกรธเหรอลูก ไม่โกรธหรอกเนาะ ไป เดิน ไปเดินออกกำลังกายก่อน ไป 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 เคียด เคียดบ่ได้ไปป่านำเขา <laughs> โกรธไม่ได้ไปป่ากับเขา ไป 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 ฮึ ไม่อยากเดินเลย โอ้ ไป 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 มา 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 มาเด้อ มา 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 ไป แล้วเป็นจั่งใด อยากไปป่านำเขาติ หือ ไปบ่ได้ ก็ยังว่าแผลหนูบ่ทันหายเลย ไป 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 มา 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 ได้ยินพี่เสือชวนครับผม พี่เสือชวน ไปไหมเลิศ ไปป่าไหม ตอนนั้นแหละ รีบเดินเลย อ้าว ไปลูก ไป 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 มา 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 โอ้ย เด็กน้อยบ่อยากย่างแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ เครียดแล้ว <laughs> เครียดแล้ว เด็กน้อยเครียดแล้ว โกรธแล้วเด็กน้อยนี่ นะ แผลหนูหายก่อน เดี๋ยวให้แผลหายก่อนได้ไหม หนูจะไปเล่นป่ายังไง แผลหนูยังไม่หายเลย เดิน ไป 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 ไม่อยากเดิน ไม่อยากอะไรละ โกรธ เด็กอ้วนโกรธแล้ว ฮะ อยากไปเล่นป่านำเขา ไปบ่ได้ แผลบ่ทันหาย ไป ไป บ่ ไป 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 ไม่เครียด <laughs> งอน ไม่เดินไม่อะไรเลย เออ บ่ฮู้ ไป ย่าง บ่ฮู้
ผีพิษขึ้นคอ
ย่านแม่น
มันเจ็บขาไหน
เจ็บทั้งสอง
ขาหน้า
มันกำลังสิแตก ไป
มันเจ็บย้อนนี่ละ
ย่านแม่น
มันสิเป็นฝี
ไป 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 ใครสิไปนำเขาก็ไปพุ้น ไป ย่างมาพุ้นละ ไปแม่ ไป <laughs> มาซั่นมา สิพาไปหาเขามา โอ้ มา ไป เร็ว เฮ้ย เออ โอ้ย สิได้ไปเล่นป่าเพิ่น เบิ่ง เบิ่ง เอ๊ะ มา มา อุ้ย ดีใจครับ ดีใจ อยาก ดีใจครับ ดีใจ มานี่มา ไป คงต้องยอมเขาแล้วเลย ถ้าไม่พาไปนี่ก็คือ เขาจะไม่เดินไม่อะไร จะทำตัวเหมือนไร้ชีวิตอะครับ เออ ดีใจคัก คันว่าสิพาไปหานี่ มาเร็วๆ บ่แม่นก็ไปฮอดไสละวะ ก็ไปไกลละวะ มา ฟ้าวแล่นเลยครับ ฟ้าวแล่นเลย ไป ไป เอาไปทางไหนล่ะ มา ดูเด็กดีใจจะได้ไปเล่นป่า มา เอาไปทางพี่ มานี่ เร็วๆ มา เร็ว มา มา พุ้นละ เขาอยู่พุ้นละ พุ้น ไปยังไปพุ้นละ ไป มา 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 สิย่างแม่ไปไสนั่น อุ้ย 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 หูอีกก็ไปไสนั่น มา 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 พุ้น เขาพาไปเอาพี่บัวอยู่ มา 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 ไปพร้อมพี่บัว ไป อาบน้ำก่อนมา โอ้ย มา เร็ว มา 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 ไปอาบน้ำก่อนมา ไปพร้อมพี่บัวนั่น เร็ว เร็ว ไปอาบน้ำก่อนเร็ว เร็ว เฮ้ย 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 เอ๊ะ มา เร็ว หวาน มานี่มา มา เล่นรถเขา มานี่ มา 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 มาอาบน้ำก่อน มา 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 เอ๊ะ มา เอ๊ะ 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 มา เอ๊ะ เร็ว มาเร็ว โอเคครับ เอา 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 โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้านะครับผม เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ